ดีค่ะ จะมาเขียนคิ้วน้ำให้ดูกันนะคะ นี่เลย มาสคาร่าปัดคิ้วของเรานี่แหละค่ะ จะทำการเขียนคิ้ว
แมดดัมนะครับจากเอคอนนั่นเองนะฮะเป็นเพลงแรกในต้นชั่วโมงที่สองนี้นะครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อหลังข่าวนะครับกับผมดีเจบอมเทนวันนี้ที่
ว้า นะคะเราจะใช้น้ำของมันเนี่ยค่ะ ก็เขียน
Met หนึ่งศูนย์เจ็ด for Life and Music กับ Social Network นะครับ คุณผู้ฟังถามมาผ่านทาง Facebook นะครับบอกว่าวันนี้ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นภาพนะครับอ่ะเราจัดการ refresh ให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้ได้เห็นภาพบอมแน่ๆนะครับ
ว้าฮ่าฮ่า
อ่าไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้กล้องหันไปทางรูปณเดชน์
ไอ้เมียนี่
ที่บอมได้ตั้งไว้
อีกอันหนึ่ง
ให้คุณผู้ฟังเข้าใจผิดว่าบอมหน้าเหมือนณเดชน์ นะครับชั่วโมงนี้นะครับมีหลายเพลงนะครับที่คุณผู้ฟังขอมาไม่ว่าจะเป็นจาก Lady Gaga นะครับซิงเกิลใหม่จาก Kimbra ด้วยอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับส่งมากันได้เลยนะครับหรือว่าจะมาส่ง status กันได้นะครับถ้าคุณต้องร้องหนึ่งเพลงคุณจะเลือกเพลงไหนที่รู้สึกว่าใช่และเป็นตัวเองอ่ะ ส่งมากันได้นะครับ เอส เอ็ม เอส นะฮะ สี่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด facebook dot com slash met one oh seven รวมถึงทาง Twitter ด้วย at met one oh seven เอฟ เอ็ม เดี๋ยวเบรกหน้านะครับบอมจะมาอัปเดตกันว่าวันนี้คุณผู้ฟังเนี่ยส่งข้อความอะไรกันมาบ้างแต่ละข้อความกับเพลงที่เลือกเนี่ยแซ่บเหลือเกิน นะครับหลายๆคนถามถึงพี่บิ๋มด้วยนะฮะบอมยังไม่ได้ไปเจอน้องหนูเอมม่าเลยคุณผู้ฟังคือตอนนี้พี่บิ๋มยุ่งมากจริงๆนะครับแล้วก็เหมือนกับว่านึกออกมาปรับตัวเป็นคุณแม่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วให้เวลากันหน่อยนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะโทรศัพท์เข้าไปมาโฟนอินกันสักหน่อยว่าตอนนี้อัปเดตคุณแม่นะคุณแม่เป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับผมแล้วก็ยังไงก็สามารถส่งกำลังใจมาได้นะพี่บิ๋มเขาก็จะมีอัพรูปน้องเอมม่านะครับขึ้นมาทาง
อืมอืม อืม อืม
Facebook ของ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด อยู่เรื่อยๆเลยนะครับส่งกำลังใจถึงพี่บิ๋มได้ทักทายหนูน้อยเอมม่าได้ New Release อย่างที่บอกไว้ครับอีกหนึ่งเพลงใหม่จากเจโล featuring กับโฟลไรด้าครับนี่คือ
เหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง คิ้วที่ ต้องหลุดระหว่างวันนะคะ คิ้วตัวนี้จะช่วยแก้ไขได้ติดทนทั้งวัน
ว้าฮ่า
Going In
แน่นอน
ไม่บาน
หางคิ้วก็จะไม่หลุดมาเห็นไหม
เปรี้ยวมากนะฮะไปฟังกันครับ
เก๋ๆ รสมาก ติดทนนานแน่นอน นะคะ เลือกสีกันได้หาซื้อกันได้
อันนี้เมียอ่ะ
เล็กน้อย
จ่ายให้ลูกค้าไปอันนี้